ต้องสิบ่พันมันบ่ มันอยู่คนละฝั่ง
อาทิตย์ทรงกลดครับ อยู่ตรงกึ่งกลางเสาธงครับ
ยกอกอึบ ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ อะไรของไทยทุกส่วน รงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยจะล้วนไม้ รักสมัคร จิต ไทยนิรักสงบ แต่ถึงลบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครที สละเลือดทุกอย่างพิชาติ เติมประเทศไทยตรงนี้มีชัยชโย มือลง